ใครที่อยากจะรู้จักกับประกันบำนาญนะคะ ว่าประกันบำนาญคืออะไรแล้วฝ้ายบอกเลยว่าเป็นตัวช่วยในการลดหย่อนภาษีของเราได้ดีมากๆ ติดตามในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Money and My Wi-Fi ค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายก็จะมาให้ความรู้ แล้วก็มาแชร์เกี่ยวกับประกันบำนาญแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ และก็บอกเลยว่าประกันบำนาญนะคะ สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 300,000 บาทเลย แต่ว่าต้องไม่เกิน 15% ของรายได้พึงประเมินก็คือ ถ้าเรามีเงินเดือน มีค่าคอมมิชชั่น มีโบนัสอะไรต่างๆเนี่ยก็คือรวมมาเลยนั่นแหละคือรายได้พึงประเมินของเรานะคะ โดยที่ยังไม่ต้องหักรายการลดหย่อนภาษีใดๆนะคะ นั่นแหละคือสามารถซื้อได้แล้วก็ลดหย่อนได้ไม่เกินสูงสุด 15% ของรายได้นั่นเองนะคะ ประกันบำนาญนะคะ ข้อแรกก็คือ 1 ช่วยในเรื่องของการวางแผนภาษี ฝ้ายบอกเลยว่า ในการวางแผนการซื้อประกันบำนาญนะคะ การลดหย่อนภาษีเนี่ยควรจะซื้อแบบยาวไปเลย คือไอ้ตัวของประกันบำนาญเนี่ยสามารถที่จะซื้อ แล้วจ่ายเบี้ยได้ อาจจะจ่ายแบบ 5 ปีก็ได้ 10 ปีก็ได้ หรือจะจ่ายไปจนถึงอายุที่เราจะรับบำนาญเลยก็ได้ ซึ่ง ในส่วนตัวฝ้ายเองนะ ฝ้ายแนะนำว่าให้ซื้อแบบยาว ยาวไปจนถึงอายุที่เราจะรับบำนาญไปเลย เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาประกันสะสมทรัพย์ใหม่ๆ นะคะ เนาะก็คืออยากดังนั้นวันนี้เนี่ยแบบประกันที่ฝ้ายเอามาแชร์เนี่ยก็จะเป็นแบบที่จ่ายยาวนะคะ ไปจนถึงอายุ 55 60 65 ก็ได้นะคะเนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยของโตเกียวมารีนเองเนี่ยก็จะมีตั้งยาวไปจนถึงอายุ 70 แล้วก็ 75 ก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะขอแยกไปเป็นใน EP หนึ่งเนาะแล้วก็ในส่วนของ พอร์ตโมเดลหรือว่าโมเดลที่ฝ้ายเอามาเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงนะคะอายุ 35 นะคะทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศปกตินะคะหรือว่าจะเป็น เจ้าของธุรกิจก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ คำถามก็คือว่าถ้าเราค่ะมีประกันสมมติว่าเราซื้อประกันสะสมทรัพย์อยู่ละในปีนี้เราซื้ออยู่ที่ 100,000 บาทปีนี้เต็มละ 100,000 บาท แล้วถ้าเรามาซื้อประกันบำนาญอีก 200,000 บาท ดังนั้นในปีนี้เราก็จะลดหย่อนได้ 300,000 พอดีเลยเนาะ และถ้าปีหน้าค่ะในตัวของสะสมทรัพย์ตัวนี้มันหมดสัญญาพอดีแล้วในตัวนี้จะลดหย่อนได้อีกไหมคือไอ้ตัวนี้ก็จะลดหย่อนได้อีกก็คือมันจะไปถูกลดหย่อนในแสนแรกก่อนแล้วก็ลดหย่อนอีก 100,000 นะคะก็คือหมายความว่าที่บอกว่าลดหย่อนได้สูงสุด 300,000 นี้ก็คือว่ามันจะอยู่ในหมวด 100,000 แรกด้วย ก็คือหมวดเดียวกับพวกประกันสะสมทรัพย์ หมวดเดียวกับพวกประกันสุขภาพนะคะแล้วก็จะเพิ่มให้มาอีก 200,000 ดังนั้นก็จะสูงสุดที่ 300,000 นะคะดังนั้นวันนี้เนี่ยฝ้ายจะมองว่าฝ้ายอยากจะบอกว่าในส่วนตัวของฝ้ายเนี่ยถ้าใครยังซื้อประกันแสนแรกไม่เต็มฝ้ายอยากให้ซื้อประกันแสนแรกก่อน เพราะว่าของโตเกียวมารีนจะมีแสนแรกแบบคืนทุกปีปีละ 20,000 ซึ่งมันเป็นแบบประกันที่ฝ้ายว่าค่อนข้างโอเค สภาพคล่องมันดีมาก เราจะได้ไม่ต้องเอาเงินของเราค่ะ ไปจมกับ แบบประกันสะสมทรัพย์แบบนานๆเนาะคือแบบนั้นเนี่ยคือเขาจ่ายแสน แล้วเขาก็คืนมาเลย 20,000 ตั้งแต่สิ้นปีแรกแล้วก็คืนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งเราจะได้เอาเงิน 20,000 นั้นนะกลับมาลงทุนต่อหรือว่าอาจจะเอามาบริหารจัดการในธุรกิจของเราไปใช้จ่ายต่อก็ยังจะได้นะดังนั้นในส่วนตัวฝ้ายอยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยซื้อแสนแรกแบบคืน 20,000 ให้เต็มก่อน แล้วถ้าใครเต็มแล้วเนี่ยก็ค่อยมาซื้อประกันบำนาญอีกนะคะ ซึ่งดังนั้นวันนี้ที่ฝ้ายยกตัวอย่างก็จะเป็นการซื้อ 200,000 นะคะเป็นการจ่ายเบี้ยปีละ 200,000 และจ่ายยาวไปจนถึงอายุที่เราจะรับบำนาญนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูไปด้วยกันนะว่า มันมีวิธีการทำงานยังไงละกันเนาะ มันคือการที่เราจ่ายค่ะ อย่างแบบแรกนะคะ เราจะจ่ายไปจนถึงอายุครบ 55 นะคะ จ่ายไปถึงอายุครบ 55 ดังนั้นตอนนี้เนี่ยที่ไปใส่ก็คือเป็นผู้หญิงอายุ 35 นะคะ ถ้าใครที่อายุมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้เนี่ยก็จะได้แบบเอาเป็น reference ที่ดีนะ เพราะว่ามันเป็นค่ากลางๆนะคะเนาะ ก็ จ่ายตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ ตั้งแต่ตอนนี้ที่อายุ 35 ปีเนี่ยค่ะ ไปจนถึงอายุ 55 แล้วพออายุครบ 55 ค่ะ ก็จะเป็นการจ่ายบำนาญออกมา เงินบำนาญที่จะได้เป็นรายปี นะคะเนาะเป็นรายปีแล้วเราจะไปหารเป็นตกรายเดือนเลยก็แล้วแต่เราแต่ว่าบริษัทเขาจะจ่ายให้ปีละ1ครั้งนะคะ เป็นรายปี ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ จ่ายทุกปีปีละ 200,000 บาทนะคะ พออายุครบ 50เราก็ลดหย่อนใช้สิทธิ์ลดหย่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงอายุ 55 พออายุ 55 ปุ๊บนะคะ ก็จะมีการจ่ายคืนเงินบำนาญนะคะ ปีละ 127,660 บาท ซึ่งฝ้ายบอกเลยว่าอันนี้คือการวางแผนบำนาญวางแผนเกษียณไปในตัว เพราะว่าสิ่งนี้คือเป็นเงินการันตีค่ะทุกคน เราอาจจะมีการจัดพอร์ตเกษียณอาจจะมีการลงทุนเพื่อการเกษียณเนาะอยู่ในพวกหุ้นกองทุนหรือว่าในเครื่องมือทางการเงินต่างๆ อันนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ขึ้นอยู่กับ ตลาดขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจเนาะที่เราจะใช้นะคะ แต่ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นการวางแผนอีกฟากหนึ่งที่ควรจะควบคู่กันไปทั้งฝั่งลงทุนและฝั่งประกัน เพราะฝั่งประกันเนี่ยจะเป็นการ การการันตีเงินนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยเขาก็การันตีเลยว่าอายุ 55 นะ เราจะได้เงินปีละ 2 2 หมื่น 2 120,000นะคะ แล้วก็จะเพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะทุกคนค่ะ นี่เห็นไหม เพิ่มขึ้นไปทุกๆปี เป็นการจ่ายแบบการันตีนะคะ จ่ายไปจนถึงอายุ 90 นะ ในแบบนี้นะคะ แล้ว มันต่างกับประกันชีวิตทั่วไปยังไงนะคะ ก็จะให้ดูตรงตารางนี้ นี่ อันนี้คือระหว่างที่เราใช้สิทธิ์ลดหย่อนไปใช่ไหม เราก็จ่ายไป 200,000 นะคะ เห็นไหม 200,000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  ทุกปีจ่ายไปเรื่อยๆ ระหว่างนี้ค่ะ เราก็จะมีความคุ้มครองไปด้วย ความคุ้มครองชีวิตไปด้วยนะคะ ความคุ้มครองก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราจ่ายครบ เห็นไหมทุกคน พอเราจ่ายครบตรงเนี้ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณอายุ 55 พอดีนะคะ ปีกรมธรรม์ที่ 20 เนาะ เขาก็จะมีการจ่ายเงินบำนาญออกมานะคะ ในทุกปีเห็นไหม โดยที่ตรงเนี้ยเราไม่ต้องอยู่จ่ายแล้ว เพราะว่าเราจ่ายไปจนถึง 55 นะคะ เราก็จะลดหย่อนถึงแค่อายุ 55 ถึงแค่แบบตรงนี้ก็พอนะคะ แล้วความคุ้มครองของเราเนี่ย ก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ความคุ้มครองของเรายังมีเหมือนเดิมนะ ก็จะมีความคุ้มครองขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แต่ความคุ้มครองเนี่ยหลังจากที่เริ่มจ่ายบำนาญไปแล้ว คือเหมือนเงินนะคะ เริ่มออกพอร์ตไปละ ในส่วนของประกันชีวิตเนี่ยก็จะมีการคุ้มครองที่ลดลงเรื่อยๆนะคะเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะรับมาเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมอันนี้นะ อันนี้เรารับมาปีที่ 25 แล้วใช่ไหม พออันนี้ก็มาปีที่ 26 ค่ะ ก็รับไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ก็คือรับมาเรื่อยๆนะ ก็มีความคุ้มครองมาเรื่อยๆ แต่ความคุ้มครองจะไม่ได้คุ้มครองตลอดชีวิต ทุกคนสังเกตนะ ประกันบำนาญจะเป็นแบบนี้ทุกแบบนะคะ จะไม่เหมือนประกันชีวิตทั่วไปนะ ทุกคนดูนะอ่ะ อันนี้ไฟรับมาเรื่อยๆใช่ไหมจนถึงปีที่ 50 ละ ก็คือต้องคุ้มครองไปจนถึงอายุ เอ้ย ต้องจ่ายไปจนถึงอายุ 90 เนาะ นี่เห็นไหม เนี่ยก็คือจ่ายยาวมาเห็นไหมคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากปี120,000ก็มาตอนที่อายุ 90 เนี่ย อายุ 90 เนี่ย ตัวนี้เนี่ยก็จะ รับไปละปีละ 270,000เห็นไหม คือมันเพิ่มค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยพออายุ 90 เนี่ย เราก็จะได้ละ แต่ ทั้งพอร์ตเนาะ ทั้งพอร์ตก็จะอยู่ที่ 4 ล้าน จ่ายไปทั้งหมด 4 ล้านนะคะ ปีละ 200,000นะ เราจะจ่ายไปที่ 4 ล้าน แล้วรวมรับทั้งหมดจนถึงอายุ 90 เนี่ย จะรับอยู่ทั้งหมด 7 ล้าน สิ่งที่ข้อควรระวังของการซื้อประกันบำนาญค่ะทุกคน ฝ้ายไม่อยากให้ทุกคนมอง ว่า ไม่อยากให้ทุกคนมองกำไร จ่ายไปเท่าไหร่ รวมรับเท่าไหร่ เพราะในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันไม่ได้ฟังก์ชัน มันไม่ควรจะคิดแบบนั้น มันไม่เหมาะสม คือทำไมมันไม่เหมาะสม ทุกคนลองคิดดูนะ การที่เราจะได้ 7 ล้านเนี่ย การที่เราจะได้ตัวเลข 7 ล้านเนี่ย มันหมายความว่าเราจะต้องมีชีวิตอยู่จนถึงอายุ 90 นะ ถ้าเรามีอายุ ถ้าเราเสียชีวิตก่อนอายุ 90 ก็คือไม่ได้ถึง 7 ล้านละ เห็นไหม ดังนั้นฝ้ายอยากจะให้ทุกคนเนี่ยดูฟังก์ชันของมันมากกว่า ว่า อ่ะจ่ายไปเท่านี้ลดหย่อนถึงอายุ 55 นะ แล้วหลังจากนั้นก็จะได้คืนมาตั้งแต่อายุ 55 เป็นเงินการันตีทุกปี เริ่มที่ปีละ120,000และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอันนี้คือเรียกว่าฟังก์ชัน ฟังก์ชันคือจ่ายถึงอายุเท่าไหร่ แล้วพอถึงอายุนั้นๆ รับกี่บาท แล้วรับอย่างไร รับเท่ากันทุกปี หรือรับเพิ่มขึ้นทุกปี อย่างเงี้ย นะคะ อยากให้ดูฟังก์ชันมากกว่า ฟังก์ชันมันเหมาะกับเราไหม เราจะมาซื้อแบบ 55 เนี่ย ครบอายุครบ 55 เนี่ย เราก็จะลดหย่อนได้ถึงแค่อายุ 55 นะ มันโอเคกับเราไหม แต่เราก็จะได้เริ่มรับเงินบำนาญที่เร็วกว่าคนอื่นอย่างเงี้ย มีเงินบำนาญใช้ก่อนคนอื่นอย่างเงี้ย แบบเนี้ยเราโอเคไหมอย่างเงี้ย แบบนี้จะดีกว่านะคะ ไม่อยากให้เลือกว่า เอาแผนแต่ละบริษัทมากางด้วยกันแล้วอันไหนเวทแล้วอันไหนกำไรเยอะกว่ากันอย่างเงี้ย เราไม่ควรจะไปเลือกจากกำไรนะคะ นอกจากควรเลือกจากฟังก์ชันมากกว่า ถ้าเราเสียชีวิตก่อนอายุ 90 ก็คือจบกันไปเลยนะ จะไม่มีการคุ้มครองชีวิตต่อแล้ว เพราะว่าการคุ้มครองชีวิตค่ะทุกคน มันจะกุด นะ ประกันบำนาญความคุ้มครองชีวิตจะกุด ก็คือจะจ่ายต่อมาเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยก็คือความคุ้มครองชีวิตจะอยู่ที่ปีกรมธรรม์ที่ 41 เท่านั้น ปีกรมธรรม์ที่ 41 ก็อายุประมาณ 76 นะคะ นี่เห็นไหม เห็นไหม อันนี้ก็คือ at 76 ปีนะ ดังนั้นหมายความว่าถ้ารับบำนาญแล้วเสียชีวิตก่อนอายุ 76 ถ้าเสียชีวิตแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ย โอเค ก็ยังจะได้เงินประกันอยู่ นะคะ จะได้เงินประกันอยู่ อยู่ที่เท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันอีกทีในแต่ละปีนั้นๆ แต่ถ้าเสียชีวิต หลังจากนี้ ถ้าเสียชีวิตจากหลังจากอายุ 76 เนี่ย ไม่ได้ละ จะไม่ได้ความคุ้มครองตรงนี้ละนะคะ ก็ เป็นแค่เงินบำนาญที่ต้องอยู่เท่านั้นถึงจะได้นะคะ หรือจะเวนคืนก็ไม่ได้ ประกันบำนาญไม่สามารถเวนคืนได้นะคะทุกคน นะ ฝ้ายเลยบอกไงว่าให้ใช้เพื่อการลดหย่อนภาษีเท่านั้น นะ อยากให้โฟกัสตรงนั้น แล้วก็ มันด้วยความที่มันต้องรับยาว มันไม่สามารถ เวนคืนออกมาได้ ถ้าเป็นประกันบำนาญที่แท้จริงที่ไม่ใช่ประกันบำนาญแบบลดหย่อนแบบเนี้ย เขาจะเวนคืนได้ สมมติว่าเขารับบำนาญไปจนถึงอายุ 80 แล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากได้บำนาญแล้วเขาอยากได้เป็นเงินก้อนกลับมา อันนั้นทำได้ แต่ถ้าเป็นประกันบำนาญลดหย่อน 300,000 เนี่ยไม่ได้นะคะ ต้องรับเป็นรายปีเท่านั้น ยาวๆๆๆๆเป็นรายปีแบบนั้นเท่านั้นนะคะเนาะนะงั้นอันนี้ <laughs> ก็จะมีลูกไม้จะหล่นใส่หัวฝ้ายไหมคะนะคะก็อันนี้นะคะก็คือแบบแรก จ่ายยาวไปจนถึงอายุ 55 และก็เริ่มรับบำนาญที่อายุ 55 นะคะ แบบการันตีนะ ซึ่งฝ้ายว่ามันดีตรงที่ มันเป็นพอร์ตเกษียณที่ทำให้เราทำได้2ขาเนาะขาการันตีกับขาลงทุนอย่างเงี้ย ถ้าลงทุนมันต่ำๆหน่อยเราก็อาจจะยังไม่ถอน เราก็ใช้ไอ้ตัวนี้ไปก่อนอย่างเงี้ยฝ้ายว่ามันโอเคนะนะคะ เนาะต่อไปเราไปดูแบบที่2คือถ้าเป็นถึงครบอายุ 55 เนี่ยจะมีแค่แบบเดียวนะคะ ทุกคนก็จะมีแค่นี้เลย ครบอายุ 55 ก็จ่าย แบบนี้นะคะอย่าเพิ่มขึ้นทุกปีไปจนถึงอายุ 90 แบบนี้นะคะ แต่ถามว่าความเวนคืนไม่ได้ตอนท้ายๆเนี่ยเป็นเหมือนกันหมด ทุกแบบ แล้วก็การที่คุ้มครองชีวิตไปแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยหลังจากนั้นไม่คุ้มครองแล้วเนี่ยเป็นเหมือนกันหมด นะคะ แต่ความต่างจะต่างกันแค่ว่าเราจะจ่ายเบี้ยไปถึงอายุเท่าไหร่นั่นเองเท่านั้นเองนะคะ อันนี้จะเป็นการจ่ายเบี้ยไปจนถึงอายุ 60 นะคะ ดูนะ การจ่ายเบี้ยไปจนถึงอายุ 60 ก็คือ ไปเอาปากกาสีแดงดีกว่าเนาะทุกคน นี่นะคะ ก็จ่ายมา 200,000 200,000 200,000 ไปเรื่อยๆนะคะ มาจนถึงครบอายุ 60 แน่แต่ทุกคนดูฟังก์ชันอันนี้ ฟังก์ชันอันนี้จะไม่เหมือนเมื่อกี้ อันนี้คือ พอ 60 ปุ๊บ เริ่มรับบำนาญเลย 370,000 และ 370,000 เท่ากันทุกปีไปจนถึงอายุ 85 เห็นไหมฟังก์ชันไม่เหมือนกันแล้วนะ 1 คือเท่า อันนี้คือจ่ายเท่า 1 คือจ่ายเท่า 2 คือถึง 85 เห็นไหม และ 3 ก็คือจ่ายถึง at 60 ลดหย่อนไปจนถึง 60 อันนี้เป็นฟังก์ชันแบบนี้เราชอบไหมนะคะ ไม่ควรจะไปเลือก ตามกำไรนะทุกคนนะ ดูได้แต่ไม่ควรจะเอามันมาเป็นแบบหลักตัดสินอะไรขนาดนั้นนะคะเนาะ ก็จ่ายมาค่ะ 200,000 ทุกปีนะคะ ระหว่างนี้ก็จะมีความคุ้มครองให้นะคะ เห็นไหมความคุ้มครองชีวิตนะคะ ให้นะคะลดหย่อนไปพอจนถึงตรงนี้ at 60 ละนะคะ ปีกรมธรรม์ที่ 25 เนาะเริ่มทำตอน 35 60 ก็คือเริ่มรับ 300,000 370,000 นะคะ แล้วก็รับเท่ากันทุกปีนะคะ ไปเรื่อยๆนะ เห็นไหมเนี่ยรับเท่ากันทุกปีไปเรื่อยๆ ความคุ้มครองเห็นไหมก็จะกุดเห็นไหมจะครบถึงแค่ปีกรมธรรม์ที่ 38 38 ก็คือ 35 บวก 38 ก็จะเป็น 73 เห็นไหมคะ 73 ปีเห็นไหมถ้าสังเกตก็คือว่า 73 ปีใช่ไหมนะ ใช่ 73 ปีเห็นไหมคะเนี่ยมันจะมีจุดหนึ่งที่ความคุ้มครองมันจะกุดนะคะพอหลังถ้าเสียชีวิตหลังอายุ 73 เนี่ยก็ไม่ได้ละความคุ้มครองต้องรับเงินบำนาญเท่านั้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วเงินบำนาญก็จะรับเท่ากันทุกปีด้วยเห็นไหมจะเป็นช่องนี้คือช่องเวนคืนเงินสดเห็นไหมก็คือไม่ได้เลยไม่สามารถเวนคืนได้นะคะต้องรับยาวเท่านั้นนะคะ เนาะเนี่ยสุดท้ายมาก็จะลงไป 500,000 ก็จะได้ 900,000 9ลงไป 5 ล้านได้ 9 ล้านแบบเนี้ยนะคะเนาะ ต่อไปแบบที่2ไอ้แบบที่ 3 แล้วเนาะแบบที่ 3 ตรงนี้ยังคงเป็นที่ 60 ปี จ่ายยาวไปจนถึงอายุ 60 ปีนะคะ 60 ปี แต่นี่ฟังก์ชันก็คือจ่ายเพิ่มขึ้นค่ะ จ่ายเพิ่มขึ้น นะจ่ายเพิ่มขึ้น จ่ายเพิ่มขึ้นทุกปี แต่เมื่อกี้เริ่มที่ 370,000แต่อันเนี้ยเริ่มที่ 200,000 เห็นไหมเนี่ยเราควรจะเลือกจากแบบนี้ว่าเราอยากจะได้แบบไหนมากกว่าการเลือกกำไรนะคะเนาะจ่ายไป 6 พอจ่าย 200,000 ไปยาวๆนะคะจ่าย 200,000 ไปยาวๆเนาะมาดูหน้านี้ดีกว่าเนาะจ่าย 200,000 ไปยาวๆนะคะ จนถึงครบอายุ 60 ปีนะคะ มีความคุ้มครองให้นะคะ พอ at 60 ปุ๊บ ก็มาเริ่มรับ 200,000 201,000 เห็นไหมแล้วก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีเห็นไหมคะไฟ ขยายให้ดูเห็นไหมเพิ่มขึ้นทุกปีแล้วก็รับไปนะคะ รับไปจนถึงอายุ 90 นะอันนี้ฟังก์ชันอีกเนี่ยเห็นไหมครบ 60 แล้วก็คุ้มครองไปถึง 90 ก็คือจ่ายไปถึง 90 แต่เมื่อกี้จ่ายถึงแค่เมื่อกี้จ่ายบำนาญถึงแค่ 85 เห็นไหมอยู่ที่ว่าเราคิดว่าเราอ่ะจะมีอายุขัยอยู่ประมาณไหนอย่างนี้มากกว่า ถ้าเราคิดว่าเราจะมีอายุขัยอยู่ประมาณ ไม่ถึง 90เนี่ยแล้วก็เอาถึงแค่แบบ 85 ก็พอนะคะทุกคน เนาะพออายุครบ 90 เห็นไหมเงินบำนาญจากตอนแรก 200,000 ใช่ไหมมันเพิ่มมามันค่อยๆเพิ่มขึ้นทุกปี จนปีสุดท้ายเนี่ยจะมารับอยู่ที่ 390,000 นะคะ ซึ่งถ้าจบหลังจากนี้ไปก็คือไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีเงินก้อนให้ แล้วก็ไม่มีความคุ้มครองอะไรแล้วนะคะ ก็คือจบกันไปเลยนะคะเนาะก็ 5 ล้านได้อยู่ที่ 9 ล้านนะคะ ต่อไปแบบประกันที่ 4 นะ อันนี้ มี 55 เนาะอยู่ 1 แบบ 60 อยู่ 2 แบบเนาะแบบรับเท่ากันทุกปี แล้วก็รับเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะไอตัวของ 65 นี่ก็คล้ายๆกันค่ะ แบบนี้ก็คือจ่ายยาวค่ะ ปีละ 200,000 ไปเรื่อยๆลดหย่อนภาษีไปเรื่อยๆจนถึงอายุ 65 พออายุ 65 ก็เริ่มรับบำนาญแต่อันนี้ก็เป็นแบบ เท่ากันเห็นไหมคะไปจนถึงอายุ 85 เห็นไหมก็จะรับปีละ 500,000 นะคะรับปีละ 500,000 ไปเรื่อยๆเนาะคือตอนนี้ถ้าถามฝ้ายนะฝ้ายจะมองว่าฝ้ายจะค่อนข้างที่จะออกแบบให้ลูกค้าไปจนถึงอายุ 65 ด้วยความที่ไม่ว่าเราจะเป็นรัฐบาลเอกชน ธุรกิจส่วนตัวก็ตาม อายุ 63 64 65เนี่ยยังถือว่าเป็นอายุเป็นวัยที่เรายังคงทำงานได้ค่ะ ดังนั้นเมื่อเรามีรายได้ เราก็อยากจะให้วางแผนตรงเนี้ยยาวไป ให้มันแบบพอดีไปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำไปถึงอายุแบบ 60 เนาะแต่ว่าเราได้โดนแบบเรามีการแบบเขามีการจ้างเราต่อไปอย่างเงี้ยขยายอายุเกษียณของเราไปเนี่ยอะพอ 60 ปุ๊บเราจะมาหาประกันเนี่ยก็จะเริ่มยากด้วยแล้วก็จะยุ่งยากมากขึ้นด้วยนะคะ ก็อยากจะส่วนใหญ่ฝ้ายก็จะวางแผนให้ลูกค้าไปจนถึงอายุ 65 นะคะลดหย่อนไปยาวๆจนถึงอายุ 65 นะคะ เห็นไหมอันนี้ก็จะรับแบบรับเท่ากันทุกปีนะคะเนาะสุดท้ายก็จ่ายมา 6 ล้านได้ 11 ล้านอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนในนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็คือ เป็นครบ 65 จ่ายไปถึงอายุ 90 นะคะ แล้วก็จ่ายเพิ่มขึ้นทุกปีเห็นไหม จากที่ถ้าจะเอารับเท่ากันก็จะได้เลย 500,000 ทุกปี แต่เนี้ยจะได้มาก่อน 300,000 นะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ พออายุ 90 เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ 500,000 อย่างเงี้ยเนาะนะคะเนาะอันนี้ไฟก็ไปเร็วๆเลยนะทุกคน นะมันก็จะคล้ายๆกัน ต่อไป อ่ะ แบบก่อนหน้านี้นะคะ มีทั้งหมด 5 แบบก่อนหน้านี้จะต้องตอบคำถามสุขภาพค่ะ เนาะเป็นการแบบต้องตอบคำถามสุขภาพ ถ้าใครที่ไม่อยากตอบคำถามสุขภาพนะ ก็จะมีรองรับอยู่ 2 แบบนะคะ จนถึงอายุ 60 กับจนถึงอายุ 65 เนาะแต่ถ้า ที่เป็น 55 เมื่อกี้ยังคงต้องตอบคำถาม แต่อันเนี้ยไม่ต้องตอบคำถามนะคะเนาะก็มาดูกันนะคะ อันนี้คือแบบไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพนะคะ จ่ายไป 200,000 200,000 200,000 ทุกปีนะคะ จนถึงอายุ 60 นะ พอ 60 ก็จะเริ่มรับ 170,000 นะคะ แล้วก็ พออายุครบ 75 นะคะ เห็นไหม ก็จะมีการเพิ่มขึ้น เห็นไหม จากที่รับ 170,000 ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 340,000 เห็นไหมคะ แล้วก็พออายุ 80นะมันก็จะมีฟังก์ชันของมัน ฝ้ายเลยบอกว่าเราควรเลือกจากฟังก์ชันนะคะ 70 ก็จะรับเพิ่มขึ้นอีกนะคะ เป็น 500,000 แล้วก็จะให้รับไปจนถึงอายุ 90 นั่นเองนะคะเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย เห็นไหมว่าอ่ะเราจ่ายบำนาญมานะคะ แล้วก็เริ่มรับบำนาญ พอเริ่มรับบำนาญนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นตามจังหวะที่เขาเขียนไว้เนาะ เห็นไหมเห็นไหมเขาจะเพิ่มตามจังหวะที่เขาเขียนไว้ เห็นไหมคะ แล้วพอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย ความคุ้มครองจะหายไปนะคะ และเมื่อไหร่ที่เริ่มรับบำนาญแล้ว เห็นไหม การเวนคืนมูลค่ากรมธรรม์เนี่ยก็จะไม่มีละ เห็นไหมคะ พอเริ่มรับบำนาญเนี่ยจะไม่สามารถเวนคืนได้แล้วนะคะ แต่ถามว่าระหว่างที่เราจ่ายล่ะ สมมติว่าทำไว้ ที่ครบ 60 แล้วเราจะมาเวนคืนเนี่ยตอนอายุ 55 ได้ไหมอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลกับทาง กับภาษีด้วยนะคะเนาะไม่ได้แนะนำให้ทำนะ แนะนำให้จ่ายยาวไปเลยตามแผนตามสัญญาเลยนะคะเนาะ อันนี้ก็จ่ายไปทั้งหมด 5 ล้านนะคะ จะได้ 10 ล้านแบบไม่ต้องตรวจสุขภาพนะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม่ตรวจสุขภาพจ่ายไปจนถึงอายุ 65 เหมือนกันนะคะเนาะก็จะเป็นการจ่ายที่ปีละ 200,000 ค่ะ พอ 65 ครบ 65 ปุ๊บ ก็มีเงินบำนาญรออยู่ 230,000 นะคะ พออายุครบ 70 ก็จ่ายเพิ่มขึ้น ครบ 80 ก็จ่ายเพิ่มขึ้น และจ่ายยาวไปจนถึงอายุ 90 จะเพิ่มไปอยู่ที่ประมาณปีละ 700,000 นั่นเองนะคะเนาะโอเค ฝ้ายก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนนะคะสำหรับการที่เอาแบบมาให้ดูเลยว่าประกันบำนาญเนี่ยไส้ในมันเป็นยังไงนะคะ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะดูไส้ในก่อนเนาะแล้วก็ จะได้เห็นละคอนเซปต์นะคะฝ้ายบอกเลยว่าหลักๆก็คือข้อดีของมันคือ 1 สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงมากแล้วก็มันเป็นการจ่ายยาวได้เราไม่ต้องไปซื้อประกันสะสมทรัพย์รายปีละ นะคะแล้วก็2ก็คือทำให้เราเนี่ยมีการวางแผนเกษียณไปในตัวเพราะว่าอันเนี้ยมันก็เป็นแบบเหมือนกับว่า เจตนาที่ถูกเจตนาที่เขาตั้งใจเนาะอยากให้เราเนี่ยมีการวางแผนเกษียณของตัวเองเนาะแล้วก็มาใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแรงจูงใจทำให้เรามีเงินบำนาญเป็นของตัวเองอย่างเงี้ยทุกคนจะได้มีเงินบำนาญแบบการันตีด้วยอย่างเงี้ยนะคะเนาะแล้วก็จุดสำคัญที่ป้าอยากจะบอกก็คือว่าอ่ะมันคือการที่แบบ มันคือเงินรับยาวนะถ้าจะเห็นว่าจุดจุดหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของความคุ้มครองเลยนะคะถ้าเราผ่านจุดจุดนั้นไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องอยู่อย่างเดียวอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นการเลือกประกันบำนาญอยากให้เลือกจากฟังก์ชันนะคะว่าจ่ายไปถึงเท่าไหร่แล้วเขาให้เงินบำนาญถึงอายุเท่าไหร่นะคะแล้วก็ฟังก์ชันในการจ่ายเป็นยังไงนะคะเท่ากันเพิ่มขึ้นทุกปีเพิ่มขึ้นทุก5ปี10ปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากจะให้เลือกจากตรงนั้นมากกว่านะคะแต่ใดๆก็แล้วแต่นะคะการวางแผนการเงินไม่ว่าจะเป็นทั้งในฝั่งของประกันหรือในฝั่งของการลงทุนเองเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยออกแบบเฉพาะรายบุคคลเนาะไม่อยากให้ซื้อแค่แบบแผนหรือซื้อตามแบบที่เขาแนะนำอะไรเงี้ยคือใครแนะนำเนี่ยทุกแบบประกันหรือทุกกองทุนเนี่ยมันดีหมดแต่ว่าอยู่ที่ว่ากองไหนแบบไหนที่จะเหมาะกับเรามากกว่านะคะฝ้ายก็ยินดีนะคะที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนเนาะสามารถที่จะแอดไลน์ฝ้ายมาได้เลยนะคะจะถ้าอยู่เชียงใหม่ลำพูนก็สามารถแบบนัดคุยกันได้เนาะหรือว่าถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่สะดวกเนี่ยค่ะก็สามารถคุยกันผ่านซูมได้เนาะสำหรับวันนี้นะคะก็คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วก็เพียงพอให้กับทุกท่านนะคะได้พอเห็นภาพสำหรับประกันบำนาญเนาะแล้วเราเจอกันในคลิปถัดไปนะคะเติบโตอย่างมีสติไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย